อยากซื้อหุ้นต่างประเทศถือยาว ผมเคยได้ยินมาว่าถ้างบน้อยจะซื้อได้แค่เศษหุ้นจริงไหมครับ โค้ชช่วยแนะนำแนวทางลงทุนหุ้นต่างประเทศหน่อยครับ คือถ้าเงินไม่เยอะอะมันก็เพราะว่าหุ้นต่างประเทศเนี่ยไม่เหมือนหุ้นไทยนะ หุ้นดีๆบางตัวนี่โอ้โห ราคาตีกลับมานี่เป็นหลักหลายหมื่นไทยเลยก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเงินน้อยก็อาจจะลงทุนแบบเรียกว่า เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ค่อยได้ ผมแนะนำอย่างนี้ดีไหมฮะถ้าเกิดว่า เงินไม่ได้เยอะมากแต่อยากจะกระจายการลงทุนไปต่างประเทศ แล้วเราก็ไม่ได้ซื้อหุ้นแค่บางตัวด้วยเงินเราไม่ได้เยอะอะนะครับก็อาจจะซื้อเป็นกองทุนหุ้นต่างประเทศก็ได้ นะฮะ ซื้อเป็นกองทุนที่เปิดจำหน่ายในเมืองไทยแล้วเขาก็เอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนในต่างประเทศ นะฮะ อาจจะเป็นพวกกองดัชนีก็ได้หรือกองที่มีผู้บริหารจัดการกองทุนดูแลก็ได้นะครับ ในเมืองไทยก็มีเยอะครับนะฮะสมมุติว่าเราอยากจะลงทุนในอเมริกานะฮะในหุ้นใหญ่ของอเมริกาสัก500ตัวแรกอย่างเช่นใน S&P 500 อย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ผมก็เห็นในเมืองไทยเนี่ยนะครับในบลจ.เมืองไทยก็มีเปิดเป็นกองทุนหุ้น เราสามารถซื้อได้ด้วยขั้นต่ำ500แล้วก็กระจายซื้อหุ้นหลายๆตัว นะครับมันอาจจะไม่ได้ตรงวัตถุประสงค์ของตรงๆที่อยากจะสะสมไปเป็นตัวๆนะฮะแต่ว่าถ้าเงินเราไม่เยอะมากอะมันก็อาจจะ เรียกว่าอะไรฮะมันก็ซื้อได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่ผมบอก1แล้วก็2ก็คือมันก็อาจจะมีความเสี่ยงนะที่เราอาจจะลงได้แค่หุ้นตัวเดียวนะถือตัวเดียวนะซึ่งมันก็ไม่แน่นะมันอาจจะตัวเดียวแล้วก็อาจจะพุ่งปู๊ดไปไกลเลยก็ได้แต่ในมุมนึงก็ถ้าถืออยู่แค่ตัวเดียวมันก็อาจจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงที่มันอาจจะไม่ได้ถูก กระจายไปในหลายๆบริษัทหรือกระจายในหลายๆอุตสาหกรรมก็ได้ซึ่งตรงเนี้ย พวกกองทุนหุ้นต่างประเทศมันสามารถทำได้นะครับแล้วก็ซื้อได้จากเมืองไทยเลยนะฮะซื้อได้จากเมืองไทยเลยก็มีนะครับก็ ลองดูฮะ นะอีกทางนึงก็แบบตอบแบบกำปั้นทุบดินฮะก็ ขยันทำงานนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้เก็บให้มันเก็บหอมรอมริบให้เป็นเงินก้อนโตหน่อย นะครับเราก็ได้ซื้อหุ้นรายตัว ในแบบที่เราต้องการได้แล้วก็ซื้อได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนะครับโอเค